เออ
แล้วผมท่องจนหมดคาบเนี่ยยังต้องไม่ผ่านเลย
เยียบเลย
เยี่ยมจริงๆคนไทยภาษาอะไรผมมึงว่าไม่ยอมไม่เคยผ่าน
เออเหมือนกราฟิกมันเฮ้ยเหมือนภาพเหมือนไอ้มันเลยนะเหมือนจะปรับ จะเปลี่ยนไปจริง
ผมพิมพ์รัวๆ
อืม
แต่ผมสมัครพรุ่งนี้วันอังคารโปร KFC ผมว่าผมช่วยเถอะเพื่อ KFC โปรวันพรุ่งนี้
อันนี้
อยากเห็นตัวเองนะแต่ว่า มันอยู่ยังไงก่อนนะ
ฮะ
อืม
อยากเห็นตัวเองอ่ะ
อุ้ย
แป๊บนึงนะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
บอกว่ามีใครได้ยินเสียงผมตกปลาอยู่นะ
อืม อืม เหมือนเหมือนเหมือนภาพเหมือนจะเปลี่ยนแล้วจริงเหมือนเป็นภาพแบบ เดี๋ยวเยียบ
แต่ว่านี่เนี่ย
<laughs> ไม่รู้ มันเพิ่มมาใหม่ไงผมจะไม่มีไม่ใช่เหรอ เราเล่นกันอ่ะตอนนั้นอ่ะ
มันไม่มีไม่ได้ แล้วถ้าเราเหยียบมันจะเกิดอะไรขึ้นมา
ลองมาสิถ้าคุณอยากเสี่ยงอ่ะ เออ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
โอ้เลื่อนรถ
เดือดรถเดือดรถ
แล้วเลื่อนรีเองป่ะ
แต่มัน ดีเองอยู่
เออ
เอ๊ะ
อ๋อ
มันไม่มีแค่
อืม
กับดักหมีอะว่า
เออ ใช่เว้ย โดนเหยียบโอ๊ย ระวังระวัง
เอาเงาเอาเฮ้ยนะ
โอ้โหกำลัง
สวน
ว้าว
โคตรเยอะ
สนุกบ้านใครวางกับดักหมีไว้เนี่ย
โอ้ยเจ็บเจ็บ โอ้โอ้โอ้โดนโดนเหยียบโดนเหยียบ
วิชาสเตล วิชาสเตลสเตล
ชีวิตนี้ขาขาดแล้วเนี่ย
สวนสนุกบ้านใครวางกับดักหมีไว้เนี่ย
นี่ถามหน่อยคุณเล่น hard mode คุณเลือก hard mode ป่ะเนี่ย
ผมไม่รู้อ่ะมันกดยังไง
ก็ตรง hard mode ไงตรงว่า hard mode อะที่เป็นสีแดงอะ
ผมไม่ได้กดนะ
ไอ้โหสองคนนี้
ไอ้ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
แล้วมี hard mode ชัวร์ปะเนี่ย
โอ้ยมึงวางตรงหน้าประตูเลย
กับดักหมีเทียบเลยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
มึงวางตรงหน้าประตู
ตายก่อนปะเนี่ย
ป้า
คุณหยุดก่อนได้แล้วหยุดก่อนก็ได้
เดี๋ยวผมเลือกพีโหมดปะเนี่ย รีใหม่ดิ
นี่ไปดีกว่าไหม
ลองดูก็ได้ลองรีใหม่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 
รู้สึกแปลกๆอ่ะ เพราะว่า นี้นะ
หรือมันฮาโลวีนหรือเพราะมันหมดฮาโลวีนก็ได้วะไม่ทราบเหมือนกันอะ
มาดี
ให้เป็นเพราะฮาร์บู
นะเดินนำหน้าเลยพี่
โอเคไม่มีกับดักชัวร์แล้ว
โอเค <laughs> กูไม่เลือกใคร
ยัดเรื่องมาผิดโหมด
ชัวร์แล้ว
กูไม่เลือกไอ้มา
ชัวร์แล้ว
ใช่มันต้องอย่างนี้สิเมื่อกี้อะไร
ไม่มีกับดัก ชัวร์แล้ว
ไอ้เหี้ยเรื่องอะไรมันให้กูเนี่ย
ผมเลือกผิด
เมื่อกี้เหยียบกันยับเลยอะ
ยังไม่ทันจะไปเขายังไม่ทันได้เข้าไปข้างในเลยกับดักยังฆ่าตายเลย
มีด้วยเหรอ
โอเคคุณผู้ชมมาเมื่อกี้
กับดักไอ้หานี่มันเอากับดักไปเยอะแล้ว
เกิดข้อผิดพลาดนิดนึงคุณผู้ชมฮะก็เนี่ยก็ขออภัยด้วยผมนะ
อืม
อันนี้คือมันเปลี่ยนใหม่เลยยังไงตรงกับดักไอ้ตรงบนชาร์ตเนี่ย
พี่นะ
ที่ชาร์ตอะ
พี่นะเข้าได้ปะ พี่นะเข้าได้เดียววะ
เข้ามาดิเคส
ไงต่อ
ชิบะเข้ามาดิตรงนั้นอะมาเลย
เปิดประตูหรือยังคิดว่า นั่นมันต้อง
ทางไหนต่อ
มันล็อกอะ ดอล็อกอะพี่มันดอ
หาปืนชาร์จ
ฮะ ล็อกเหรอ
เออล็อกละ
เก็บปืนมา
เออผมนั่งเลย
เมื่อไหร่มันก็ warp ให้มันจะ warp ให้ไงเดี๋ยวรอไปมันจะ
ว่ามัน
warp ให้
โอ้นี่ไงได้ปืนแล้ว
ไปลองเลย
ว้า
ใจเย็นรอคนเข้ามาเก็บปืนก่อน
ไม่คุณมานี่ลงมานี่ลงมานี่ลงมา โอเค
ผมไม่เคยลอง
เอาชาร์จดิคุณรออะไร
มันปืนมันคาอยู่ที่เครื่องอ่ะ
ปืนเอาออกก่อน
ของใครอ่ะ
ผมไม่เคยลอง
เอา
ของใคร
มาทั้ง
จิ้วจิ้วจิ้ว
ปืนมันคาอยู่ที่เครื่องอ่ะ
เอง
ของใครอ่ะอ๋อของผมอ๋อของเม้งว่ะ
บอกคุณ
ลืมไปว่าตี
เอาคุณเนี่ย
อ่ะใช้ให้เสร็จก่อนกันแล้วค่อยไปต่อ
โอเค
นี่ไม่มี cooldown ใช่ไหมมี cooldown ด้วยอัปเดตใหม่อ่ะผมเอาพี่แปนไปให้คนสร้างอ่ะ รู้ป่ะ
มา
ไป
โอเคผมไปกับอะไร
กูไม่สนให้กูไปอ่ะ
หมด8 นาทีอะ
อุ้ย
คิดว่ากูเหรอมีปืนด้วย
เดี๋ยวปืนช็อตหน้าเลย
โอ้โห เดี๋ยวกูปืน
ผมกรีด
เดี๋ยว
โขกเลย
ชิบหายยังไม่เปลี่ยนชุดอีก
ไม่เปลี่ยน ฮะเปลี่ยนเหรอ อะไรวะ
ยังใส่กระโปรงมาอยู่เลย
ทำไมอ่ะเป็นไรอ่ะ
ไม่ใส่กระโปรงอยู่ใช่ไหม
ไม่ชอบเหรอ อย่าไปพังนะ
เดี๋ยวมัน
มันซ่อมยังไงวะ
กดตรงนี้กดแล้วกดกดอีกทีอ่ะ ไม่ยากหรอก
อย่าบางยีพี่นัทหัวบางด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออได้ไงแหละง่ายๆ คุณผู้ชมอาจจะวุ่นวายหน่อยถูกไหมแต่ขอโทษด้วยจริง
ตัวทีตอนแรกปืน
โอเค
เพราะเล่นกันสี่คน
ไปกันได้แล้ว
เอาเลยมี stamina
โหลดผีอ่ะ
ที่ไม่มี stamina
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราคิดว่าเรา
มี stamina
คุณน่าจะเปลี่ยนนะกำลังเปลี่ยนกำลังโหลด map กลายเป็นกำลังโหลดผี
ครับผม เว้ย
อ้าวเดี๋ยวทุกคนยืนนิ่ง
ข้างหน้าเว้ยข้างหน้าเว้ยข้างหน้าเห็นปะ
ทุกคนยืนนิ่ง
ข้างหน้าเห็นปะมีอะไรด้วยอ่ะข้างหน้าเห็นปะไฟแดงอ่ะ
ทุกคนยืนนิ่ง เออ
อะไรวะอ๋อ
โอ้
ว่าดิ
มู
ชิบหายวิ่งกับที่
โอ้ my god ผมว่าใช่แน่
คุณจะมาดิ คุณรอคนอื่นด้วยดิ
ๆผมรู้แล้ว
คุณรอคนอื่นด้วย
อือมันไส้ คืออะไรวะเนี่ย
คุณรอคนอื่นด้วยแครี่รอคนอื่นด้วยดิ
เออ
ไม่กลัวผีผีอะ
วิ่งได้ก็วิ่งได้ชิปวิ่งได้โอเคชิปวิ่งได้
ไม่กลัวผี
ผมก็ลืม
ไม่กลัวผีวิ่งใส่นะ
คนสร้างเกมก็ลืมเหมือนกันแหละ
มีกับดักใช่ไหมฮะ
ต้องเปิดเครื่องก่อนเหรอ
เผื่อคนเล่นคนนี้มันจะไปนู่นแล้ว
ผมตาย
แล้วไปเปิดเครื่องไหนอ่ะ
เนี่ย
ดี
ตรงเนี้ย เอ้ยเดี๋ยวคุณก็รีบจังเลยไปตรงดิ มานี่นี่ตรงนี้นี่
ไม่มีผี
นี่โอ้ยตรงนี้ก็เปลี่ยนด้วยนะจริงคุณเห็นเปลี่ยนไปด้วย
ไม่มีผี
เออ
เห็นป่ะเปลี่ยนด้วย
แล้วมันต้องไปไหนต่อเนี่ย
แล้วต้อง
อุ้ย
ยังไงเปิดเครื่องโอ๊ย
อืมอืมอืม
โอเคผมเกือบกดออกแล้ว
อืม
แค่ไฟไม่กลัว
เอ๊ะเปิดไฟแค่
โอ้ย
ไหน
อ๋อไฟตกเฉยๆไม่มีอะไร
ถ้าเป็นเดียวไม่กลัวง่ายเนาะ
ประตูประตู
ไม่เคยดูไม่
ผมต้องหาที่
โอเค
นะประตูหาย
ไม่ต้องไปไง
มานี่ ต้องหาที่
มาหมดเหรอ
เออต้องมีที่สะเดาะกุญแจ
เราคือหาออฟฟิศ
นี้ใช่ไหม
หาออฟฟิศ
นี่ไง
ไหนเปิดเลยเปิดเลย
เอออย่าบ้างไว้ไม่มองไม่เห็น
โอเคโอเคโอเค
แมป
เอ้ย
ไม่บัง
วิชาสะดอกกรแบบโจรโอ้โหผ้าโคตรไหนไงที่
เดี๋ยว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 
อ่าแล้ว
ไอ้มี
อย่า
ชิบะไปไหน
สะเดาะไหม
ยิงนี้มันกวนสมาธิ
เอ้ยชิบะไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
A visitor?
อะไรนะโอ้ย
I haven't seen him for years.
เดี๋ยว
What are you doing here?
อันนี้ไม่แปลให้
อ้าว
ฉันไม่เห็นมาเป็นปีแล้ว
ไม่เห็นเลย
The circus was abandoned after an incident that happened here.
พวกนายมาทำอะไรที่นี่กันเนี่ย โรงละครนี้มีเรื่องแยกขึ้น
ทำไมไม่ แปล
I haven't seen a guest for so long.
ไม่รู้ ดิทำไมเมื่อกี้มันแปลว่าใส่บั๊กต้องไปแก้ให้อะ
ฉันไม่ได้เห็นแขกมานานมากแล้วนะ
Oh, and if you see
โอ้
โอแอนยู
Jack,
ถ้าเกิดนายเห็นแจ็คแล้วก็
be careful around him.
ระวังตัวแล้วกันพวกเขาอยู่รอบๆนี้เขา
He's not what he used to be before. I tried to talk to him, but
ไม่ค่อยเป็นตัว เองสักเท่าไหร่ พยายามคุยกับเขาแล้วแต่
that you can see from what he did to me. I've been locked in this room for so long.
นายก็เห็นว่าเขาทำ อะไรกับฉัน
I don't know what made him do this, but
ฉันไม่รู้ว่า
ฉันรู้ว่าเขาไม่แล้ว
if you see him, stay away
แต่ถ้านาย
ถ้า
from him.
เห็นเขา
นายเห็นเขา
He's not safe.
ถอยออกไปห่างๆจากเขาเขาไม่ได้
เซฟ เพื่อปลอดภัย
I also found this key earlier, so I decided to give it
ปลอดภัย
กุญแจ
to you.
มันมีกุญแจอยู่ แต่ฉันก็เตรียมไว้แล้ว
I think it's for the warehouse.
มันคือกุญแจสลับบ้าน warehouse
Good luck down there. Stay safe.
โชคดี
เอาชิบะไปไหนอ่ะผมเห็นมีชิบะเลยอ่ะ
ว่าพวกนายปลอดภัย
ขอให้โชคดีข้างล่างนั้นแล้วกันนะ
ว่าแต่อีกคนนึงไปไหนอ่ะชิบะไปไหน
ที่ไหนอยู่ไหน
น่าดิเราเล่นกันมานานไม่เห็นชิบะเลย
ว่า ใช่ป่ะไปเดิน
กระโดดเนี่ย
ไปเดินเล่นไหนเนี่ย
เดี๋ยวมาก่อนเดี๋ยวให้คิวเลย
เอาไปทางไหนต่อ
จะไปไหน
ไม่รู้ดิก็ลองไปเรื่อยๆมั้ง
โอเคจำทางได้มั้ง
ไปต่อเลย บักบักบอกว่ามองเห็นทุกอย่างอืม
นี่ไง warehouse
อ่า warehouse
ตอนแรกกลัวผีตอนนี้อยากใส่หน้าผีแล้วเนี่ย
ไปเลย
โอ้โห
นี่
นี่มัน
ถอยหลังเลยนะคุณ
นี่ลูก
ขอโหลดก่อนรอแป๊บนึง เอ้ย
โอเค
โอ้ฮาโลวีนก็ดูสวยขึ้นแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราไปด้วยกันพี่อย่าไปที่กันเดียว
รับปืนอยู่นี้
อืม เห็นแล้วป่ะน่ะข้างบนอ่ะ
อืม
อ่าน้ำแดง
ไม่เห็นอ่ะ
อืม
มีเป็นน้ำแดงมั้งของอีเวนต์
เออ
เออ
ซอสมะเขือเทศ
เออ
ผงปรุงรสซีอิ๊วเด็กสมบูรณ์
อย่าเพิ่ง
พี่เทสมบูรณ์เพื่อเอาของสมบูรณ์มันน้อยเนี่ย
คุณอย่ามานี่คุณอย่ามาตรงนี้
<laughs>
ที่มัน
เฮ้ย
อะไร อะไร
นั่นดิ
นี่เออคือนั่น
อะไร อะไร
เออ
เอาแล้วปืนผมหายไปไหนวะ หายแล้ว
เปล่ามันเสียตกใจอ่ะมันเสียตกใจแต่ผมมองไม่เห็นอะไรเลยผมงง <laughs> งงอยู่เหมือนกันเมื่อกี้
มันเสียตกใจที่มันเสียใจที่โบไม่ใช่เหรอเสียมันเดียวกันไม่ใช่เหรอน่ะดึงอ่ะ
คือ เสียงตกใจอย่างเดียวที่บอกไม่ใช่หรือ
ห้องนี้ห้องนี้แล้วห้องไหนอีกหมดแล้วนี่
โอเค
ไปต่อ
กูนากูต้องมีแบตเตอรี่
นี่ นี่กูเด็กกากเกินเปล่าวะ
เปิดไม่ได้ เปิดได้
แบตเตอรี่
นี่กูเห็นทุก ใส่เลย มันเป็นไข่ก้อนใช่ไหมใช่มันจะไข่ก้อน
แบตเตอรี่ขาดหนึ่งนะใส่มาเลย ผมไม่มีแบตเตอรี่ใช้ละ
อ่ะ สวยเลยครับ โอ้เมื่อกี้ได้
กินอะไร
ได้มาแล้วได้มาแล้ว
เสียงแล้ว
ใส่เลยใส่เลย ไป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 
น้ำหน้าเองก็
อย่ากลัวไปอย่ากลัวไป
จะมาจะมัวจะกลวยเข้ามา
คนข้างหลังเลยนะ
อย่ากลัวไปอย่ากลัวไป
อุ้ยอะไรน่ะ กระสอบ
โอเค
อย่ากลัวไปอย่ากลัวไป
ถ้ามาแบบนี้ไม่เป็นไรมาแบบนี้ไม่เป็นไร
เออ
โอ้โหสตันหน้าไปทีนึง
โดนสแมัชหน่อย
โหลดแมป
โอ้ยโดนสแมัชหน้ามา โอ้ยที่ไหนเนี่ย
ขอแบบดุๆได้ไหม
ที่ไหน
คงไม่สังเกตภาพไหมภาพมันเหลืองขึ้นนะ
หมีนอนดูดูอ่ะ
ภาพสีมันเหลืองขึ้นอะ
ครับ
ไม่
มันดูเหลืองที่แปลกๆเนาะ
เมื่อกี้ map ไม่โหลด ผมไม่ตกใจภาพเหลืองแต่ผมตกใจที่ map ไม่โหลดเมื่อกี้
อย่าออกอย่าออก ไป
ออกไป
เนี่ยเปิดพร้อมกันทั้งคู่เลยเหรอ
จริงเลย จริงเลย
ที่แบบรอบนี้คนนำ
เดี๋ยววิ่งได้
ชิบะนำไปเลยแต่ระวังด้วยนะ
ไม่กลัว
คุณตรงนั้นเซอร์ไพรส์อ่ะคุณบอกนั่นครับคุณบันไดมีหรือเปล่าลองมาดิเซอร์ไพรส์
เฮ้ยดีว่ะ
อะไร
เอาไปเลย
มีเสียงแต่ตัวอยู่ไหนอะ
นี่ไงอยู่เนี่ย ที่คุณแบบที่คุณกลัวตกใจอ่ะ
คุณต้อง
บันไดอ่ะ ทำได้เลย
ผมไม่พูดเลย คอแตกเลยแม่ด่าแน่
ขวาน
น้อง
ได้อะ ได้อะได้อะ
แม่แม่จ๋า
แอดเลย
ที่ไหนเนี่ยที่นี่แหละ
นี่แน่
โหลด map
นี่แน่
หลุดทุกสถานที่
โหลด map บ่อยมาก คุณอยู่ตรง
รอบนี้
คุณไม่ต้องไปไหนคุณอยู่ตรง
รอบนี้ วีมาแทนแซนดี้
คุณรออยู่ตรงนี้ทุกคุณรอ เป้าหมายใหม่เปิดเครื่อง
อันนี้มันโรงงาน Poppy Playtime ได้ไงเนี่ย
เปิดเครื่อง
ทำไม เห็นไอ้นี่เหมือนที่ทำของเล่นของภาคแรกเลย
ก็ inspire มาจาก Poppy Playtime ไงคุณก็ลืมไม่เหรอ
ก็ใช่ ริเวอร์พี่นะมันเอามาจากป๊อปปี้คือทาไปทีนึง
ยิงแค่ว่าไอ้เขาโค้ดแบบพี่ ต้องหาโค้ด หาโค้ดกันเถอะ โค้ดมาหาโค้ดมา
เอามันมาทีมเราด้วย
ต้องเอาปืนด้วยไปอ่ะเพราะปืนเราไม่มีแล้วอ่ะ
ใช่
ไม่ไหวอะไรวะเนี่ย
ก่อนอื่นใครก็จะหาโค้ดหน่อย
โค้ดเหรอ พิมพ์โค้ดตรงนี้
ต้องใส่โค้ด
ใช่
โค้ดอะไรอะ
เอาเดี๋ยวมันเอามาเปิดหน้าจอโค้ดทิ้งได้
อันนี้มันเป็น Easter egg ที่ต้องใส่อ่ะจริงเป็น Easter egg คุณจะเอาคุณทำปะล่ะเดี๋ยวผมทำสอนทำให้
ทำเลย
ทำดิเออเก็บ
ใช่คุณดูตรงนี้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 มันจะมีอยู่เลข3รูปดาวเลข3 ไอ้ตรงกระไดนี่เป็นหลักอะว่าตรงนี้เป็นหลักเท่าไหร่หลักหนึ่งกับสองกับสามกับสี่อะตรงเนี้ย เป็นแบบเสียงสีน่ะ กระดาษอะนี่หลักสองอันเนี้ยสีน้ำเงินหลักหนึ่งสีหลักสองแสดงว่าดาวอะดาวคือหลักสามก็คือตรงนั้นอะ
ดาวคือสาม มาเรียงยังไงก่อน
อ่ะอันนี้ผมจะบอกให้ แต่คุณจะเพิ่งไปไหนอะรอก่อน
แล้วออกจากไอ้หน้าโค้ดนี่ไง เอา
หุ้ยปืนมา
ก็ปิดดิ
รับเลย
ปิดยังไง
โอเค ดาวสี่ หมวกคือสาม
มันปิดยังไงอะ
หัวตายคือสอง
ไฟดับ
เอาจอดับด้วยไหม จอดับด้วย
เอา ผมพิมพ์ไม่ได้เอ้า
แป๊บนึง
ผมพิมพ์ไม่ได้ปิดจอก็ไม่ได้
กดออกก่อน
เอา
กดไงอะกด
กดอะไรเนี่ย เอา
กดดิกดอะกดอะกดออกอะ
ส่วนกากบาทอะมันมีกากบาทอยู่
มันเลื่อนเมาส์ไปไม่ได้มันจะกดยังไง
เลื่อนเมาส์เหรอ
โอเคเขาไม่ทำแล้ว
งั้นลองแบบตรงนี้ลองแบบนี้ลองแบบกด ESC กดแบบเลื่อนเมาส์ไปอยู่ไอ้กดพยายามกดค้างกดย้ำๆอ่ะ
ไม่ได้
หาวาไปสอง
โอเค
ฮะ
ผมค้างอยู่หน้านี้ละสวยงาม
ลองดูลองดิ
อ๋อนี่ไง
อากาบาตอ่ะ
กดไม่ได้
มันจะรู้สีเหลืองอยู่
ผมกดไม่ได้ ต้องติดอยู่หน้านี้ซะละ
โอเค โอเค
จะปืนถ้าตรงนี้เนี่ย
ได้ ลองกดได้ยังอ่ะตอนเนี้ย
เมื่อด้วยกันเลย
ไม่ฮะช่างมันเถอะ
คนเดียวตาย ตายหมดคนรอด
ไม่ต้องลองเนี้ย โอเค
คอนเทนต์หน่อยดิเจอบั๊กทุกเกมอะ
เกมนี้บั๊กเยอะไปก่อนก็ต้องพยายามแก้ไปเรื่อยๆอ่ะ
เกมโอที่บา
เออ มันไงต่อ
เบอร์สี่ครบแล้วใช่ป่ะโอเค
ดาวสาม
ผมปิดไม่ได้ฮะ
แล้วรูป
ช่างมันเถอะเล่นอย่างเงี้ยแหละ
แล้วรูปอื่นๆเนาะ
อืม
แล้วปืนใครวะ
อะไรเนี่ย
เอามาเอาก่อนนี่ปืนใครอะ
แต่ละคน
ผมมาเล่น speedrun ดีไหมนะ
หมวก
คุณลอง
speedrun Jack Circus
คุณ คุณกด ESC คุณกดรัวๆน่ะกดอย่างเงี้ยกด ESC กดแบบเอาเมาส์ไปเลื่อนอ่ะตรงแถวกลมปุ่มกระบาดแล้วกดรัวๆอะย้ำรัวๆอะ
ก็ลองดูแล้วฮะเนี่ยไม่ได้
งั้นคุณลองกดตรง
เออ
คุณลองกดตรงเนี้ยตรงอะตรงอะไรตรงคอมพิวเตอร์อีกทีอ่ะเผื่อมันเผื่อเมาส์มันจะเนี่ยเมาส์มันจะเลื่อนจริงๆอ่ะ
ลองแล้วไม่ได้ ลองหมดแล้ว
ไม่ได้หรอวะเดี๋ยวลองดิ
มันค้างอยู่หน้าเนี่ยผมทำไม่ได้เนี่ย
แล้วคุณเห็นอะไรบ้างมันเนี่ย <laughs> ที่มันค้างอ่ะ
เออ
ดิบขาบ
ถ้าเล่นเสื้อออกก่อนดิปืนใครเนี่ย
ดิบขาบเกณฑ์ขาบดิบ
ลองดิอ้าวอ้าว
ใครชาร์จปืนเล่นไวกันเนี่ย
ไม่รู้ดิ
คุณเฟิร์สคุณใช่ไหม
เปิดคุณปืนคุณเปล่า
ฮะไม่ใช่
ปืนคุณ
คุณ
ผมไม่ใช่ผม
ดิบขาบ
ถือปืนอยู่คนเดียวอ่ะ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
ดิบขาบ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
คุณเฟิร์สคุณไม่ได้ถืออยู่คนเดียวอ่ะ
ก็คุณไปถือปืนอยู่คนเดียวนี่
ขาบ
ฮะคุณก็เอาออกดิปืนอ่ะ
มันไม่ใช่ปืนคุณ
โอ้
ปืนปืนคุณนั่นแหละเฟิร์สไม่ได้ปืนผม
คนอื่นเขาออกได้ที่ไหนคุณเฟิร์ส
อันหนึ่งเอ้าไม่เห็นมืดมืดไหนวะทางไหนวะมืดละมืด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 
ดูความ
ครับมือช้าก่อน เดี๋ยวไปออกให้ออกให้ไอ้ไงวะ หลงทางแล้ว
ผมกดออกจอคอมพิวเตอร์ไม่ได้เนี่ย
ดูครับ
มันอาจจะบั๊กเพราะไฟดับมากกว่ามั้ง
ดูครับไปต่อครับเด็บ
ไม่ได้เหรอคุณเห็นแล้วบ้างเนี่ย แล้วลองแบบลองแล้วลองเนี่ยลองกดตรงไออ่ะตรงไออ่ะตรงตัว
โอ้มีโน้ตด้วย
N อ่ะตัว N อ่ะตัว setting อ่ะตัว N อ่ะแล้วกดปิดอ่ะได้ป่ะ ตัว N อ่ะ กดตัว N อ่ะ
อ่ะได้ฮะ
อ้าวคอมพิวเตอร์เปิดได้สิ
แล้วก็ปิดดิ ปิดยัง
ได้ฮะปิดแล้วปิดแล้ว
โอเคขอบใจมากโอเคนั่นต่อเลยกัน
คุณเอาปืนออกไปก่อน
<laughs> ลืมปิดที
ลองใส่โค้ดมั่วๆดิ ตื่น <laughs> สอบอ่ะ7530ตื่นโอเคขอบคุณ เอ้ยเอ้ยรหัสที่เบอร์อยู่ไหนอ่ะ
ชาร์จไปให้หมดก่อนแล้วกันได้ไม่ต้องมานี่ก่อน
อ่ะแล้วพิมพ์ตัวเลขไม่ได้ในคอมมันกดตัวเลขไม่ได้เหรอ
เดี๋ยว
อืม
คุณเฟิร์สรหัสที่เบอร์อยู่ไหนอ่ะ
ฮะ
รหัส
คือ
ทำไมผมกด
มัน
คอมพิวเตอร์ที่เหลืออยู่ไหน
ตัวเลขไม่ได้
ต้องใส่ตอนไฟเปิดแต่ตอนนี้ไฟมันปิดแล้วไงมันก็เลยแบบใส่ต่อไม่ได้แล้ว
เปิดเลย ออกแล้ว
แล้วเปิดไป
คุณมาเร็ว
โอ้ย
คุณมาเร็ว ที่บ้าอย่าเพิ่งไป รอก่อน เชิญเลย
ตอบเลยโห ผมกลัวละ
เห็นปะน่ะไอ้ตรงตาขาวๆนั่นน่ะไกลๆอ่ะน่ะเห็นน่ะเห็นปะน่ะ
ไม่เห็น
ข้างซ้ายอ่ะ
ไม่เห็นฮะ
เอาผม
นั่นน่ะ
เอาผมไม่สนใจ
น่ะข้างหน้าเลยอ่ะ
ผมไม่เห็นอะไรเลย
มาดิดิ
สวัสดีครับ
แล้วปึ้มปึ้ม
นี่
กระโดดแบบ
น้ำท่วม
จะแม็กทริก
อะไรวะ ก็เป็นอะไรชัวร์ โอ้โหปีนไม่ได้ด้วยโอ้โห โยโซ่
นี่ อ๋อ เอา
อ้าว puzzle นี้ของแก้
วัดเก็บบัตเตอร์นี่หว่า ไม่เก็บบัตเตอร์
ผมต้องไว้ทีละส่วน
บุ้ม
มันอันนี้ก็ขึ้น
เอ้ยเนี่ย
ได้ละ
โอเค
ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
มีไฟจะดับ
อ๋อ
ไฟจะดับแล้วครับ
เราจะไปนะ
เออพี่เลย
ถึงไปแล้ว
อืมอะไรกัน
ครับทีม
เดี๋ยวพี่
บายบายพวก
อะไรนะ เฮ้ยพี่ดูนะพี่เดี๋ยวพี่เลือก
เอง
มีอธิบายแล้ว
มานี่ มันเปิดประตูไม่ได้
ผมเชื่อว่าคนได้
อัดหน้า ผู้กล้าเชิญเลยครับผม
มันต้องลงข้างล่างตรงนี้ เมื่อไปทางไหนอ่ะ
เชิญดิ
ลง
อย่าบังดีเลย
โอ้หล่นทีตายเนี่ยโอ้โห
ระวังระวัง
โอ้จริงด้วย
เชิญเลย
มาเพียตามมา
อุ้ย ข้างหลังตาแล้วเสือตามหลังอ่ะ ไป แล้ว
ประตูล็อก เปิดได้
เปิดได้อยู่
พี่ดาปืนแฮะ
มา เดี๋ยวละ
เอาแค่เอาปืนมา
รถ
I get it I get it
ต้องมาตรงนี้ ก่อนอะ
I get it I get it
ตรงนี้ อุ้ย โครง กระดูก
I get it I get it
ประตูมันล็อกอะ
ไปเลยไปเลย ขึ้นแอม
ใครก็ได้เฝ้าตรงนั้นไว้ก่อน
มาแล้ว อ่ะ กด
ไม่ได้
ตรง แล้วกดตรงนั้นตรงสายมาเชื่อมอ่ะกดตรงขวาขวา กดซ้ายขวาเลยเออนั่นแหละเออได้
โอ้ใช้ความเหมือนอมองอาดอะเหมือนอมองอาดเลยอะ เวฟอมองอาดอะ
ไม่กดเสียงปืนรู้สึกว่าเสียงเอฟเฟกต์ปืนมันจะเปลี่ยนด้วยนะจริง
ใช่
อืม
ประตูล็อก
ไม่ดีก็ได้
เออ
ไม่ก็ไม่ดี
ยิงตรงนั้นน่ะยิงตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะตรงนั้นตรงไกลๆอ่ะยิงดิ
แป๊บนึงนะ แป๊บนึงเดี๋ยวมา
ไปยิงไปไป
ล็อกเป้าหมาย โอเค
เย้สุดยอด
ช่องแอร์จะเปิดแล้วช่องแอร์จะเปิด
ไป
ไม่เข้า
ต้องแอร์ไหนอ่ะ
แอร์คนละแอร์วะ แต่แอร์ไร
มานี่ตรงนี้ เว้ย
โอเคครับ
โหลด map แล้ว
เรา
โหลดยับโหลดยับ
โหลด map ใครจะจำใครจะไปตรงนั้นไหมตรงนั้นอ่ะตรงนั้นอ่ะประตูนั้นอ่ะ ใครจะไปไหม ไม่แครี่อย่าเพิ่งไป จอย
เพื่อนอ่ะ
หนีวิ่งดิ
เอ้ยคาซีไม่เกี่ยวเว้ยโอ้ชิต
ทุกคน อยู่ตรงนี้ตรงนี้ไปอยู่ตรงนี้ผมไปเอง คุณไม่ต้องไปคุณอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ทุกคนอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ยืนอยู่ตรงนี้ยังไปผมไปเอง
มันชาร์จปืนยังไงอะ
ตรงนี้ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อย่าไปอย่าอยู่ตรงนี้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 
ระวังนะจะมีการตายเหมือนเมื่อก่อนนะ
จะไปนะ
เฮ้ยอียูห้ามอ่ะ อียูห้ามอ่ะ
ชาร์จปืนยังไง
ห้ามยู
ไม่เราที่จะตาย
มาตายก็ของครับไม่ใช่ที่ไหน
มันตายเพราะของครับ
มาเลย
เดี๋ยวทุกคนทำได้
ต้องหาทางแยกใหม่
พัง
อ๋อเป็นคนไปไหนมาเนี่ย
อยู่นี่ข้างหลังอ่ะ
หาแยกใหม่
โอ้ยมาละ มาพร้อมกันมาพร้อมกันมาพร้อมกัน
ไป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  go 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 go
มาพร้อมกัน มาพร้อมกัน มาจุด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 มาพร้อมกัน
มา
โอ้ดูดิมาดิเพื่อน เดี๋ยวนั่นเป็นดี้ไม่ใช่เหรอไม่เป็นกี้ไม่ใช่ไม่ใช่แจ็คไม่ใช่แจ็ค
เขาลงมาหาเราเหรอ
เมี่ยงเลย
ใช่ครับผมเดี๋ยวไปก่อน เปิดดูก่อนกัน
ดูจะสามนัด
ใครใช้ปืนอ่ะใครใช้ปืน
ผมชาร์จปืนไม่ได้อ่า
โยโย่
ของเองไอ้ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
ต้องมีใครใช้ปืน
ออกมาแล้ว ช้าเลย
เอาปืนชาร์จปืนแป๊บ
รอก่อนรอก่อนแค่เลือกก่อนเพิ่งไป มาเนี่ย
แครี่อยู่นี่ <laughs> อันนั้นชิบะ
อ๋อชิบะอ๋อ
เดี๋ยว
ใช้หมดใช้ให้หมดกันเอาให้เสร็จก่อน มากันเลยมาให้ครบเลย
นี่มาช้านะพี่มาช้าโดนหลอกเลย
อืม
รอก่อนรอตรงนี้รอตรงนี้รอตรงนี้อยู่ตรงนี้ถึงไปไหนอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มาให้ครบ มีใครจะไปตรงนู้นไหม
ไม่มามา
โย
ไปละ ไม่ติดไฟดิ
ซ้าย
ขอไปขอไปหนึ่ง
ซ้าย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 ขวา โว้ย
ขอไปหนึ่งขอไป
ซ้ายซ้าย
ไอ้ดูฝรั่งพ่อ
โอเครอแล้ว
เอาพี่
เออรอแล้วรอแล้วรอแล้ว ไปหนึ่งขอคนขอเป็นคนรับไปหนึ่งขออยู่ไปหนึ่งไปหนึ่งไปก่อน
ปิดแม่ง
อ่า
เอ๊ะตอนนี้ Easter egg ไง Easter egg คุณเห็นปะ
เออไป
อีตาอี
อยากไปต่อ
คุณตรงนี้มี
ลุย
คุณตรงนี้ เห็นแล้วปะ พูดเลยเนี่ย
จริงเลย มาพี่
นั่นแหละ
ครับผม
ล็อก
มีหรือเปล่า
โอ้ย มีโน้ตด้วยครับพี่
เปิดไม่ได้ฮะ
มีโน้ตด้วย
นักสื่อเงียบอะเมื่อกี้พูดอะไรเปล่า
ยาวเกินขี้เกียจอ่านละ
ฮะ อ๋อ
โน้ตยาวเกินขี้เกียจอ่าน
อ๋อ ยาวไอ้สั้นกันแล้วเพราะว่าฮัลโหลอ่ะ หาได้ปะน่ะ
ไม่จดหมายเมื่อกี้ฮะ
อ๋อมา
อ๋อ แล้วทำไมคุณจ้องหน้าผมอ่ะ
เดี๋ยวต้องยิงพร้อมกันเหรอ
เบียร์เปล่า
ไปออกไป
คุณจ้องหน้าหมูจะมีอะไรคุณเป็นคุณเงียบอ่ะ
ก็ว่า
เดี๋ยว ทำไมผมเห็นทุกคนนิ่งๆ
นะ
จริง
ผมนี่เห็นคุณอยู่นิ่งๆนะ
โอ้ทุกคนนี่
คุณจะเพิ่งไปอยู่นี่ก่อน
แอลลี่วิ่งอยู่กับที่
ผมเอาหลุด
เรียบร้อย
เรียบร้อยหลุด
เช็ค your internet
เรียบร้อย
เรียบร้อยหลุดอ่ะช่างเถอะ
ไอ้คนนี้มันจะมีปัญหาหลุดทุกรอบไม่ได้นะเฮ้ย
ช่างเถอะอันนี้ก็ใกล้จบแล้วคุณก็เล่นจบแล้วนี่มากดเลย
ไมโกซิบะ
โอ้โหมันเจมันเรื่องเรามาเจจาวูเนี่ย
เออ
โอ๊ย วันนี้
อยู่วะ
อ่ะ
เออ
อ่า ไม่ แจ็ค
เป็นดีไม่
เรื่อง นาทีนี่แหละ
แล้วมันใกล้จบแล้วมันหลุดตอนใกล้จบเลยนะเสียจาวูจริง ไม่ได้อ่ะ
รอบก่อนผมหลุดรอบนี้เป็นพี่นัดหลุด
อืม ก็เน็ตก่อนนะ
<laughs> โอเคถ้าจบเกมแล้วผมจะไปนอนแล้ว ได้ทีเพิ่มอีกหนึ่ง
เครดิตดูให้จบก่อนนะ <laughs> เออจบแล้ว
หรือว่าทำอย่างนี้ก็ speedrun Jack Circus สักเลย
เสียงทดลองการแสดงครั้งใหญ่
มีการส่งอะไรมาให้อะ เตรียมพร้อมสูตรนี่ใครอ่ะ
ไม่รู้ดิใคร แต่รู้จบแล้ว
มันแปลชื่อมันแปลเป็นไทยอ่ะ
อ๋อเหรอ แล้วก็ดู
ชื่อบางคนแปลเป็นไทย
จริงดิไม่ทุกคนนะเหมือนผมไปดูมันเกือบทุกคนไม่ใช่เหรอ
มันทุกคนเนี่ยเตรียมพร้อมศูนย์
ไม่ผลิต เออ โอ้โห เยอะ
มันทุกคนเลยมึงที่มาแปล ขอบคุณที่เป็นเฟิร์ส แปลโดยเฟิร์ส คอนคู คอนคู
โอเค